ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองหานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลมได้อพี่น้องเด้อบรรยากาศมื้อนี้ลมเอาหนาวมาส่ง หนาวใส่สงกรานต์บ่พี่น้อง ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่31มีนาคม68ลาวพัฒนาออก556 647ครับเลขล่างก็ออก66เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาก็ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะเขาแตเลขวิ่ง นะครับ วันจันทร์ที่31มีนาคม2568ลาวพัฒนาเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งรูด4กับ3 4กับ3ก็มา4เนาะพี่น้องเนาะ ครับ49พี่น้องเอ้ยออก47นะครับ กันเบิ้ลมา4433ออก66นะครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาเซียนหนองหานพี่น้อง ครับจะไปเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นให้มาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหาน ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ8กับ3ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ51 5136นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ53 83 13นะครับ85 81 88นะครับ ครับปานิส่วน ตัวเน้นนะพี่น้องเนาะเน้นที่53 83 13นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบจะได้กับพิจารณามุนะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำครับโดยเฉพาะตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เนาะพี่น้องเนาะ85 81 88จังซี่นะครับ เอาพ่อแต้มขอให้เขาขอให้ปังๆ พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เลขก็ ถือว่าบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ6หางเน้น3หางนะครับ ครับพ่อแต้มก็สิเบิ่งได้พี่น้องเด้อ ครับเพิ่นส่งมาให้นะครับ เซียนหนองหานลาวพัฒนา3เมษาโอ้ วันที่2เมษาตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับเขียนวันที่ผิดนะพี่น้อง วิ่งบนล่าง8กับ3ชุดวิน51 36จับคู่แตก53 83 13 85 81 88นี่พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม